ไอ้ตาบอดนั่นน่ะนะ มันรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้ที่เขาลือกันว่า มันขายที่ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงสิวะ
ถ้ามันตาบอดอย่างเงี้ย แล้วพวกเราอะไปขโมยเงินมันอย่างนี้มันก็ไม่รู้อะสิ
เป็นความคิดที่ชั่วดีจริงๆเลย น่าล่ะ หาเงินทั้งบ้านก็หาไม่เจอมันเก็บเงินไว้กับตัวเองนี่หว่า
ถ้ามันเก็บเงินไว้ที่ตัวอย่างเงี้ย เราจะเอาเงินมายังไงพี่
แล้วฆ่ามันเลยไหม
มันจะดีเหรอพี่
ดีสิวะ เราจะได้เลิกชีวิตจนๆอย่างนี้สักที แผนคือ เดี๋ยวพวกเราคนหนึ่ง จะต้องไปล่อมันมา ในที่ลับตาคน แล้วก็ฆ่ามันเลย รวมพลังกันหน่อยดิเว้ย
มา
ลุยลุยลุย
ลุยลุยลุย
อ้าวพี่รอด โอ้ ฉันทำงานเสร็จพอดีเลยจ้ะ พี่ไม่น่ารีบเดินมาให้เหนื่อยเลยอะ ตายิ่งมองไม่เห็นอยู่
ไม่มีปัญหาหรอกจ้า แถวเนี้ยมันสวนฉัน ฉันก็เดินเล่นอยู่อย่างเงี้ยทุกวันอยู่แล้ว <laughs> นี่นะ จะให้ฉันลืมตาเดินก็ยังไหวนะ อยากดูไหม
โอ้โหไม่ต้องเลยจ้ะ เออนี่ฉันทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเนี่ย พี่เดินไม่สะดุดแล้ว
ดีจริงๆเลย งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ
จ้ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่พอ <laughs> อ๋อ <laughs> พอดีมีแบงค์พัน เอาแบงค์พันไปก็แล้วกันนะ
โอ้โหโถ พี่ไม่น่านับแต่แรกเลย <laughs> แต่ก็ขอบคุณนะเดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อนนะพี่
เอาเดี๋ยวพี่เฉียว ไหนๆก็ไหนๆละ พี่เฉียวทำงานให้ฉันมาตั้งนาน อ่ะนี่ ฉันให้เพิ่มก็แล้วกัน
มันจะไม่มากไปเหรอพี่รอด
ไม่มากไปหรอก พอดีรอบเนี้ย ฉันขายที่ได้เงินมาเยอะเลย ฉันไปก่อนนะ
จ้ะจ้ะ
ไอ้ตาบอดนั่นนะ มันรวยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ค่าแรงแค่พันเดียวอ่ะมันยังติดเพิ่มอีกตั้งเท่าตัวนะ
โอ้ ไอ้ที่เขาลือกันว่า มันขายที่ได้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงสิวะ เห็นว่าขายได้เป็นสิบล้านเลยนะ
โอ้ เออพี่ถ้ามันตาบอดอย่างเงี้ย แล้วพวกเราอะไปขโมยเงินมันอย่างนี้มันก็ไม่รู้อะสิ
เฮ้ย เป็นความคิดที่ชั่วดีจริงๆเลย พี่หมายถึงดีอะจ้ะเออ งี้เราก็ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อยก็รวยกันไปเลยเออเมียพี่นี่มันหัวไวเว้ย
พี่รอด
หืม พี่เฉียวหรือเปล่า
พี่รอด อ่านี่พิษน้องสาวฉันจ้ะ เอามาช่วยทำงานน่ะแต่ถ้าพี่จะจ้างทำอะไรอ่ะก็บอกได้นะจ๊ะ
อ่าสวัสดีจ้ะพี่รอด
สวัสดีจ้าพีท
เออพี่รอดจ้าฉันอยู่ทางนี้จ้ะอันนั้นเสาบ้านจ้ะฉันอยู่ทางนี้จ้ะ
อ๋อ
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า เอ๊ะพีททำอะไรได้บ้างจ๊ะ
เออฉันก็ทำได้หลายอย่างเลยนะจ๊ะทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวแล้วก็ให้ฉันช่วยงานสวนด้วยก็ได้นะจ๊ะ
งานสวนเนี่ยมีพี่เฉียวเขาช่วยอยู่แล้ว
อ๋อ
พี่อยากให้พีท ช่วยมาถอนขนเป็ดให้พี่ได้ไหมเพราะพี่เนี่ยเลี้ยงเป็ดไว้หลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นเป็ดขาวเป็ดแดงเป็ดน้ำมีเป็ดกระจอกเทศด้วยนะ พี่เลี้ยงไว้เนี่ยจนตอนนี้โอ้โหมันโตตัวใหญ่มากเลยแต่ไม่มีใครถอนขนมันได้เลยอ่ะเพราะมันตัวใหญ่มากๆ
ได้จ้ะพอดีฉันพกแหนบมาด้วยพี่จะได้ถอนได้เลยเนียนๆเลยจ้ะ พี่เฉียว นี่มันนานขนาดนี้แล้วอะทำไมพี่ทำมันยังไม่ออกมาอีกอะ
สงสัยเงินคงจะเยอะน่าดูเลยอ่ะ มันคงหอบติดไม้ติดมือมาไม่ไหวอ่ะ
เป็นไงบ้างพี่
บ้านมันไม่มีเงินสักบาทเลยวะ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะ เงินมันต้องอยู่ในบ้านสิ
เฮ้ย
โอ้ยพี่ซวยแล้วไอ้บอดมันรู้ตัวแล้วแน่เลยอะทำไงดีอะ
พอดีฉันนึกได้ว่าวันนี้มีถ่ายทอดโมโต จี พี ฉันว่าจะเข้าไปดูซะหน่อย เอ่อพี่เฉียวแล้วก็น้องพิษ วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทำงานกันใหม่ดีไหมจ๊ะ
<laughs> ได้จ้าได้ได้ได้
งั้นงั้นฉันกลับก่อนนะจ๊ะ
ได้เลยจ้ะกลับกันดีๆนะ
จ้า
จ้าจ้า
กลับแล้วนะจ๊ะ
จ้าจ้า
ไปแล้วจ้า
แหม ขยันขันแข็งทำงานกันดีจริงๆสองพี่น้อง เงินครบ เอาไว้จ่ายค่าจ้าง ไปดูโมโต จี พี ดีกว่า
น่าล่ะ หาเงินทั้งบ้านก็หาไม่เจอมันเก็บเงินไว้กับตัวเองนี่หว่า
ไอ้บอดนี่มันรอบคอบขนาดเนี้ย ถ้ามันเก็บเงินไว้ที่ตัวอย่างเงี้ย เราจะเอาเงินมายังไงพี่
มันต้องมีทางสิวะ
ไงดีอ่ะ
มันฆ่ามันเลยไหม
มันจะดีเหรอพี่
ดีสิวะ เราจะได้เลิกชีวิตจนๆอย่างนี้สักที เอาไหมล่ะพี่เจียว
ได้กูเอาด้วย
แผนคือ เดี๋ยวพวกเราคนหนึ่ง จะต้องไปล่อมันมา ในที่ลับตาคน แล้วก็ฆ่ามันเลย แล้วทีเนี้ย ค่อยมาแบ่งเงินกัน แผนง่ายๆแค่นี้แหละ
ก็ดีนะพี่แต่ว่า ใครจะเป็นคนไปล่อมันมา
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนไปล่อมันเองเพราะฉันน่ะคุ้นเคยกับมันที่สุด
เอาแบบนั้นเลยพี่
ไปรวมพลังกันหน่อยดิเว้ย
มา
รวยรวย
ลุยลุยลุย
รวย กูไม่พาไอ้บอดไปหาพวกมึงหรอก เรื่องอะไรกูจะต้องแบ่งเงินพวกมึง วันนี้ กูจะฆ่าไอ้บอดให้ดู แล้วเงินน่ะ มันต้องเป็นของกูคนเดียว <laughs> พี่รอด มีคนเขาจะมาขอซื้อที่พี่อ่ะ เขาให้ฉันไปตามพี่อ่ะจ้ะ
พี่เฉียว พี่เฉียวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ฉันไม่ขายที่ให้ใครแล้วล่ะจ้ะเพราะว่าตอนนี้ฉันมีเงินพอใช้แล้วฉันไม่ขายแล้วล่ะจ้ะ
งั้นพี่ก็ตามฉันไปบอกเขาหน่อยแล้วกัน นะพี่
อ่า ไปก็ได้จ้ะไปงั้นเราไปกันเลย
พี่นำฉันไปเลยจ้ะ
ให้ฉันนำ
ใช่
ได้จ้ะ เอ้ย
ไอ้บอดกูจะรัดคอมึงให้ตายวันนี้แหละไอ้บอด
พี่นี่มันก็นานแล้วนะไอพี่เฉียวยังไม่ออกมาเลยอะ มันจะได้เรื่องไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ เว้ยพี่ว่าไม่ต้องรอมันละ เราไปจัดการมันเองเลยดีกว่า
ไปพี่
ไหนจ้าไหนจ้า ฮัลโหล ไหนจ้า คนที่จะมาซื้อที่ฉันน่ะอยู่แถวนี้หรือเปล่า
ดีเลย ไม่ต้องไปหามันละมันไม้เราจัดการเองเลยเว้ย
ทางนี้จ้ะพ่อหนุ่มทางนี้ ป้าจะมาซื้อที่ตรงนี้จะเดินตรงมาลูกเดินตรงมา
เฮ้ย
ไม่ขาย ยังไงฉันก็ไม่ขาย ไม่ต้องมาติดต่อขอซื้อที่ฉันอีกแล้วนะ เพราะฉันไม่ขาย ทำไมเงียบกันแบบนี้ <laughs> สงสัยคงจะไปกันหมดแล้วล่ะสิ อืม แสดงว่าเสียงเรานี่มีพลังอำนาจเหมือนกันนะ คนถึงได้หนีไปกันหมด <coughs> กลับดีกว่า เอ๊ะ ว่าแต่พี่เฉียวเขาหายไปไหนเนี่ย แทนที่จะเดินนำเราให้เราเดินนำ